ทราบกันไหมคะว่าที่ประเทศลาวมีพระธาตุศรีโคตรบองหรือพระธาตุเมืองเก่าที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน เป็นพระธาตุพี่น้องกับพระธาตุพนม ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของแขวงคำม่วน แต่ว่าชาวลาวเขาจะไม่ขอพรเรื่องความรักกับพระธาตุองค์นี้นะคะ สาเหตุคืออะไร แล้วถ้าขอเรื่องความรักไม่ได้จะขอเรื่องอะไรได้บ้าง ตามมาค่ะ เราจะมาเล่าให้คุณฟัง พระธาตุองค์นี้สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้านันทเสนในอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ เพื่อเป็นอนุสาวรีย์แก่พญาศรีโคตบอง กษัตริย์แห่งนครศรีโคตปุระ ต่อมาได้มีการบูรณะครั้งแรกในสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช เนื่องจากที่นี่เคยเป็นที่ประดิษฐานพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าทั้งสี่ ได้แก่ พระกกุสันโธ พระโกนาคานโม พระกัสสโป และพระโคตโม แล้วในวัดก็ยังมีอนุสาวรีย์ของพระยาศรีโคตบอง กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักร แต่กลับต้องสิ้นชีพเพราะมีพระชายาเป็นไส้ศึก พระนางบอกทางแก้ของเคล็ดลับในการอยู่ยงคงกระพันของพระยาศรีโคตบอง ที่ต้องแก้โดยการใช้เหล็กแหลมแทงทางทวารจนเสียชีวิต ด้วยเหตุนี้ชาวลาวจึงไม่ขอพรเรื่องความรักจากพระธาตุองค์นี้ค่ะ แต่กลับนิยมบนบานเรื่องการงานเรื่องการเลื่อนขั้นตำแหน่ง รวมถึงการตามหาของหายที่ก็มักจะได้คืนค่ะ